สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ เมนูของเราวันนี้กินได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่ผู้ใหญ่ยันเด็กเลยนะคะ แล้วก็กินได้ทุกมื้อเลย เช้ากลางวันเย็นมื้อไหนก็ได้นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นซุปไก่มักกะโรนีค่ะ เป็นเมนูที่ กินแบบสดร้อนๆตอนเช้าก็ดีหรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะ ก็ มันทำง่ายแล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะ เดี๋ยวเราดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีเส้นมักกะโรนีค่ะ มีไก่เราใช้เป็นส่วนปีกบนนะคะ ที่เขาจะเป็นน่องเล็กๆเนาะ มีผักต่างๆ ก็จะมีแครอท อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็อันนี้วันนี้เราจะใช้เป็นซุปก้อนนะคะ เพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็ว แต่ถ้าใครไม่ใช้ซุปก้อนจะใช้รากผักชีกระเทียมพริกไทย เกลือก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาตามที่เราสะดวกเนาะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้แหละค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการที่เราหั่นผักกันก่อนนะคะ ผักของเราวันนี้ก็จะมีแครอท มะเขือเทศแล้วก็มันฝรั่งนะคะ จริงๆใครจะใส่หอมใหญ่ลงไปด้วย แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบให้มันอยู่ในซุปเท่าไหร่นะเพื่อนๆ แครอทเนี่ยเราก็หั่นเป็นเต๋าเล็กก็ได้ หรือว่าเอามาแกะให้คล้ายดอกไม้แบบนี้เราก็หั่นก็ได้นะคะ เราจะไม่หั่นให้มันบางมากนะ ก็หั่นพอดีพอดี ถ้าบางไปเวลาที่เราเอาไปต้มเนี่ยมันเละ ทำซุปอะมันจะเละ ส่วนมะเขือเทศนะคะ เราก็ผ่าแบ่งเป็น4ชิ้น เนี่ยนะคะ ให้ได้แบบนี้เนาะ และสุดท้ายก็คือมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเวลาที่เราปอกเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเอาไปล้างเอาน้ำแป้งของเขาออกให้หมด แล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ วิธีนี้จะทำให้มันฝรั่งไม่ดำนะ บางทีเราปอกมันฝรั่งทิ้งเอาไว้สักแป๊บนึงเขาก็จะมีความดำขึ้นมานะ มันฝรั่งเนี่ยเราจะหั่น เป็น เต๋าละกัน เต๋าใหญ่เต๋าเล็กก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ อัตราส่วนในวันนี้เนี่ยเพื่อนๆกะเอาได้เลยนะว่าแต่ละบ้านจำนวนสมาชิกก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ รสชาติที่ชอบก็ต่างกันนะ พอเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาต้มเส้นมักกะโรนีกันก่อนเลยก่อนที่จะไปทำซุปนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำนะ ให้น้ำมันเดือดแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เส้นลงไปนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เส้นมักกะโรนีของเราลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็รอจนเขามีความเริ่มสุกนะคะ อันนี้นะคะเราก็ต้มจนเส้นเนี่ยเขาเริ่มมีความสุกขึ้นมาประมาณหนึ่งละ เป็นอันว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราเอาเขาไปเทน้ำออกแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ พอต้มเส้นมักกะโรนีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็มาทำตัวซุปกัน ซุปก็ง่ายๆ เราจะตั้งหม้อต้มน้ำนะคะ ให้น้ำมีความอุ่นๆนะ แต่ว่ายังไม่ต้องเดือดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ซุปก้อนลงไป แล้วก็ตามด้วยเนื้อสัตว์ของเรานะคะ ก็คือนี้เราใช้เป็นปีกบนเนาะ ก็ใส่ลงไปได้เลย ไม่ต้องให้น้ำเดือดนะคะ แค่อุ่นๆร้อนๆพอนะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนนะคะ เพื่อนๆ ต้องเป็นไฟอ่อนนะ ไฟอ่อนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำเนี่ยจะเริ่มมีความเดือดแล้วก็มีฟองลอยขึ้นมาค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ พอเราตั้งไฟอ่อนมาสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มมีฟองลอยขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราอยากให้น้ำซุปใส ให้เราช้อนทิ้งนะคะ จริงๆไม่ได้อยากให้น้ำซุปใสก็ต้องช้อนทิ้งนะคะ เพราะว่าฟองพวกนี้มันจะทำให้ ซุปของเราดูไม่น่ากิน แล้วก็แบบอาจจะมีกลิ่นคาวได้นะ ก็ช้อนออกให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ช้อนฟองช้อนแบบพวกไข่ต่างๆออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยแครอทนะคะ มะเขือเทศเราจะใส่ทีหลังนะ เพราะว่ามันเละง่ายนะคะ อันนี้เราก็ต้มต่อไปสักพักหนึ่งจนกว่ามันกับแครอทเนี่ยจะเริ่มสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่มะเขือเทศกัน ตอนนี้นะคะตัวมันฝรั่งของเรากับแครอทเนี่ยเขาก็เริ่มมีความสุกขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะเพื่อนๆ หลังจากใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ เราก็รอให้ทุกๆอย่างเนี่ยนะคะ สุกดีแล้วก็ค่อยใส่มักกะโรนีลงไปนะ ตอนนี้นะคะทุกอย่างก็สุกดีเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ทั้งมัน ทั้งแครอทเนื้อไก่แล้วก็ตัวมะเขือเทศทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะปิดไฟแล้วก็เอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลย ในส่วนของตัวเส้นมักกะโรนีนะคะ บางคนเขาจะลวกให้สุกแค่ครึ่งนึงเหมือนที่เราบอกนะ แล้วค่อยเอามาลวกใส่ลงไปในนี้ แต่ถ้าทำเยอะๆเราก็ไม่ควรใส่ลงไปเพราะว่ามันจะอืดมันจะเละนะคะ ให้เราลวกจนสุกดีแล้วก็เอามาตัก แยกใส่เป็นถ้วยๆแล้วค่อยเอาน้ำซุปราดแบบนั้นก็ดีกว่านะคะโอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของมักกะโรนีซุปไก่ของเราง่ายๆในวันนี้นะคะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีกินเป็นอาหารมื้อไหนก็อร่อยเหมือนกันนะคะกินง่ายสดคล่องคอนะคะยิ่งตอนที่เรารู้สึกไม่สบายหรือว่ารู้สึกหนาวลองเอาเมนูนี้ไปทำรับประทานกันดูนะคะรับรองว่าคนที่บ้านจะต้องติดใจแน่นอนค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยเราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ